บรรยากาศตอนนี้นะคะ บ่ได้เตยล่าแล้วเพราะว่าสภาพเพิ่นมา สั่งนี่นะคะพอเพิ่น ว่า ให้ยกเลิกเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า เพิ่นว่าพายุมันสิเข้าเพิ่นลิโตนเพิ่นเข้าใจพวกอีหลาได้นี่เห็นบ่ นี่
โอ้ยอยากมาอีกเจ้าภาพดีปานนี้ก็อยากมาล่ะ
นี่ค่ะ
บ่หาลังหมองนี่บ่อยากให้เฮาเศร้าเด้อพ่อมันล่มมันหยังกับผ้าบู
แม่น
แต่มันเป็นตาย้านแฮงมื้อนี้เป็นตาย้านอีหลี
ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าเก็บของก่อนครับ นี่นะคะพอเพิ่นเข้าใจเพราะว่าลมมันแห้งหัน ลมมันแห้งค่ะ โอ๊ยจะลม นะคะ ตอนนี้แดนเซอร์กำลังเก็บของ กำลังเก็บของใช่ไหมไม่ได้เต้ยลามาหันกำลังสีนอนเนาะบ่ได้นอนซ้ำ
อืมอยากนอนอยาก
มาหันกำลังสีนอน จังได นี่แต่เสียงลมวือวือเสียเดียว
ตอนแรกอะ อืม
บานเพิ่นก็เศร้า
งามเลย หนีจากที่นี่ให้เร็ว
แล้วเพิ่นก็
เขาบอกอันเขามาบอกว่าหนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้จริงเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
จริงเกิดอะไรขึ้น
ฮะ <laughs> อะไรแอนเป็นไร นี่กำลังเก็บของค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้เตยลานะคะ มันเป็นช่วงพักพอดีกำลังล่ำฉากหกฉากเจ็ดบ่ นี่เห็นว่ากำลังเก็บของเก็บเขา บางหมองนี่เพิ่นบ่ยกเลิกนะคะแต่ว่าหมองนี้นี่เจ้าภาพเพิ่นใจดีเพิ่นเข้าใจเฮา เพิ่นเข้าใจพวกอีหลา เพิ่นลิโตนกัน อิหยังก็เบิ่งหลายๆอย่างรวมกันล่ะค่ะ เนาะ พี่ ย้านฝนฟ้าฝนฟ้าอากาศมันบ่เป็นใจ เราบ่รู้เหตุการณ์เนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด เก็บของ โอเคค่ะเดี๋ยวจะขอตัวเก็บของก่อนนะคะ ไปค่ะ พากันหอบรับบทนางหอบเลยค่ะ หอบหมดทุกคนตอนนี้ นี่ค่ะกำลังเก็บ เวที เจ้าภาพใจดีมาก หลงรักเธอเข้าแล้ว ฮะ
แหม เกิดมาก็ไม่เห็นค่า นี่แหละคนชอบเห็นค่าอะไรทีหลัง
เอ้ย
เห็นค่าก็ไม่เห็นค่า
<laughs> อุ้ยลมนี่เพิ่งพูดอ่ะพ่อแม่พี่น้อง อ้ายลม ลมพัดพัดตอง และตามคลอง ยโสธร ดังมาวีวี รับบทนั่งหอบ อยากจะหอบก็
น่ารักมากเลยหอบแบบแบ๊ว
แม่ ไม่ ตกใจความสวยไง ปะ สวัสดีค่ะพี่ส้มพอก
แหละชีวิตเราแต่ละวันนางหอบ
ใส่ มีไปไหม
หลังจากงานจบแล้วก็เป็นนางหอบแทน
รับบทนั่งหอบ รับบทนั่งหอบ อายุเอามาหน่อย ปะ
อันนี้จะไปโรงเรียนใช่ไหม
เมียนจ้ะพี่ไปใส่นี่
ไปโรงเรียนแล้ว
โอเค ระวังตกหลุม หลุมอีหลีนะนี่ ไม่หลุมจริงๆอันนี้ แล้วก็ตกคันแทด้วย บอแมนคันแทน้ำมันสูงเกินไป อาจจะอาจจะมืดเนี่ยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นไงพี่
บ่ได้ซื้อเม็ดคุ้มผมไปให้
มืดมืด ใช้ทางบอกเขา ว้าย ไม่รู้ว่าจะเห็นหงไหม โอเคค่ะเดี๋ยวยังหาทางก่อนค่ะเดี๋ยวมันตกคันแท้ กะวาบมาที่ร้านค่ะเดี๋ยวจังไดกะบ่ฮู้ พากันไปเอาของอาบน้ำแล้วก็มาร้านค่ะนะคะ มาซื้ออะไรคะคุณพี่เบียร์ ครีม ทิชชู่เปียกอยู่ไสเพิ่นมีบ่ทิชชู่เปียก มีทิชชู่เปียกบ่คะแม่ อืม ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ อุ้ยลมเย็น เนี่ย
แห้งว่าคันลมจังซี่ก็ได้
นี่ค่ะแต่ว่าลมมาแต่ว่าฝนมาตกมาเด้อพอดี จักสิกินหยังดอกเด้อพี่น้อง สิกินอะไรหวานๆเย็นๆชื่นใจ ส องโอที มีชี อาบไปแล้วก็ได้มาแวะคือเก่านะคะร้านค่ะ ซื้อซ้ำนี้ก่อน สั่งสกินโอวัลตินโชว์ ร้อนๆฮะ โอ้มาอีกคือเก่ามันไกลอยู่ ลักซ์ อุ้ยแม่สะออดลม เดี๋ยวนะคะ เบิ่งเบิ่งอีกก่อน สแกนจ่ายแล้วจ้ะ จักบาทจ้ะแม่ อยู่แถวนี้มีร้านซักผ้าอยู่บ่คะ
ผ้าอยู่ อยู่กลางบ้าน
นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นสภาพหน้าของปภาดา นะคะ อืม อืม มืดของแท้ แต่ว่าก่อนนั้นเราจะไปอาบน้ำใส่เคลียร์ก่อน อาบหน่อยได้บ้าง อู้เปิดลม อืม ดีแล้วมามาตอนเขาเล่น เขาลอยห้องกัน ลอยหัวได้สิฟันกันเมีย <laughs> ปาดลม กรูจุกกรูจุกกรูจุกกรูพากันไปอาบน้ำมีใช่นี่ คนเต็มแล้วมันบอก หนาวอะ ลมผ่านพัดตอง ลัดตามคลองโบราณภูรี ดังมาวี วี <laughs> คือลงสิ ดังมาวี วี น้องรอพี่ น้องรอพี่ ที่ภูยอดรู
ตอนนี้ว่าสิ
วัดอยู่ไกลบ่ค่ะ ถ้าเดี๋ยวก็ไปซักผ้าบ่ค่ะ
อยู่ไกลแฮงบ่แม่ อยู่ไกลแฮงบ่ ไปวัดบ่
ซักผ้านำบ่ อยากซักผ้าได้ปะ คือจังซักอะไรอะโอเค จังซักจังซัก
เจ้าบ่ได้สู้ซัก
มาเลย กำลังถ่าแต่งแมง ของแล้วก็จะ แบก แล้วก็จะแบก เครื่องอาบน้ำไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็แบกสังขาร
มีทางเพิ่น
<laughs> แมนโอ้เยี่ยม อยู่วัดน้ำไปตะไลบ่แม่ อ้าว <laughs> ทางพูน แม่ ซักผ้านานไหม โอ้ my god รถน่าจะไปแล้วแหละ ใช่ไหม ออกเร็วอยู่เนาะ
โอ้เลยค่ะพี่เลยค่ะ
เพราะว่าอะไรนะ ชวนพี่พลไปเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรนะ มันจะติดร่ม อ๋อ มันจะติดร่ม
ติดลม
ไม่ มันจะติดร่ม
ไปไหนเนี่ย
ไปบ้าน
วัดอยู่ไหน
มาปิดคลิปปิดคลิปเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงสำหรับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องหยกประภาดารามเพลิน OFFlClAL ค่ะ
โยพาดาดำเนิน
ไปอาบน้ำอาบท่าอาบเรือก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
พัดลมอยู่บ่ทันเก็บอยู่ ไม่ช็อตบ่
ไม่หรอก
บ่แล้วพัดลมสีหลาบ่
โมโห <laughs> สร้างยังอยู่ไปสร้างไม่หรอ